คุณเคยได้ยินเรื่องแพทย์ผ่าตัดผิดไหม
ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคณะศัลยแพทย์ได้ทำการผ่าตัดเอาขาคนไข้ออกเสียงข้างหนึ่ง เพราะขานั้นเป็นโรคร้าย หากปล่อยทิ้งไว้จะลามไปส่วนอื่นๆของร่างกายและเป็นอันตรายต่อชีวิต หลังจากพักฟื้นอยู่2 วันคนไข้มีอาการดีขึ้นมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แพทย์ผ่าตัดคนไข้เข้ามาเยี่ยมคนไข้ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกคุณ คือ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะ คุณจะให้ผมบอกข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนล่ะ คุณหมอบอกข่าวร้ายก่อนเถอะครับ แล้วค่อยบอกข่าวดี ข่าวร้ายก็คือว่าทางคณะแพทย์ของเราต้องขอโทษคุณเป็นอย่างมาก ที่เราตัดขาของคุณออกผิดข้างคือที่จริงเราพบว่าขาข้างซ้ายเป็นโรค แต่เราตัดขาข้างขวาออก คนไข้หน้าซีดเซียวแต่มีความหวัง แล้วข่าวดีล่ะครับหมอ ข่าวดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณจริงๆ คือเราได้อ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ขาของคุณ แล้วพบว่าโรคร้ายนั้นไม่ใช่เป็นของคุณ แต่เป็นของคนไข้ห้องข้างๆของคุณนี่แหละ ขาข้างซ้ายของคุณที่เจ็บเจ็บปวดปวดนะ ไม่เป็นไรหรอกผมให้ยาไปทานที่บ้านวันสองวันก็หาย